พุ่มใหญ่เลย พุ่มใหญ่เลย
อืม
โอเค
ขึ้นไปถ่ายตรงนี้
นี่ดอกอะไร นี่ดอกนี้มีทั้งสีขาวโอ้พอแก่ตัวก็เข้าไปมันเป็นสี ออกออกใหม่เป็นสีชมพูแก่ตัวเป็นสีขาว เออดีว่ะ ดอกอะไรวะ แสดงว่ากำลังลงไป ได้ได้หนึ่งด่านแล้วเนี่ย
อยู่มอลลี่
เออเออเอออยู่มอลลี่มอลลี่ตรงไหนลูกกังหันลม จ้าจ้าจ้า
เขาบอกว่าไง
เรารออยู่ที่จอดรถ
เอาโทรศัพท์หนูออกมาถือ
จะเอาออกตัว
ทุ่งกังหันลมนะครับ ก็วิวสวยดีอยู่ครับ มีภูเขารอบด้านนะ อืมก็จะดู ดูกันไป ดูกันไป
โทรศัพท์หนูออกมาด้วย ป้า หลบไป หลบไป ถ่ายยังแม่
ถ่ายแล้วจ้ะ
อื้อหือร้อน
มาถ่ายให้แม่ พ่อถ่ายไม่สวยพ่อถ่ายแต่วิดีโอ
หนึ่งสอง
ได้ยัง action ยัง
จะออกได้ยังพ่อ หนึ่งสองสาม